สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะย้ายสัตว์นะคะ โดยรถ นี่เลย รถขนสัตว์ของเรานะคะ นี่เราจะพาสัตว์มาไว้ที่ฟาร์มของเรา นี่ประตูฟาร์มเปิดรอแล้ว เดี๋ยวเรามาช่วยกันขนสัตว์ลงกันดีกว่า ตัวแรกของเราก็คือ เสือดาวนะคะ ค่อยๆแกะประตูกรงนะคะ จุด ได้หรือเปล่า ว้าว ออกมาแล้ว ออกมาเลย ค่อยๆลงนะ เดินเข้าไปเลย สัตว์ของเราเชื่องนะคะ เข้าไปก่อนเลยนะ ว้าว เดี๋ยวขอปิดประตูไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวสัตว์ของเราจะหายไป นี่ปิดประตูรั้วแล้ว เดี๋ยวเรา ปิดรถขนสัตว์แล้วก็ไป ขนย้ายสัตว์ที่เหลือกันดีกว่า ปิดกรงก่อนนะ สตาร์ทรถตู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  เปิด นี่ พี่สิงโตขึ้นมาเลย ตืด อ้าวปิดกรงเลย ปิดกรงเลย นี่ ตืด ตืด นี่มาถึงแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดกรงให้พี่สิงโตลงมาเลยดีกว่า จุด ลงมาเลยพี่สิงโต อุ้ยเดี๋ยวพี่สิงโตใจเย็นๆนะ เดี๋ยวเรามาเปิดประตูรั้วให้ก่อน ลงมาเลยลงมากรึบ ตะรึดตึดตึด วิ่งไปเลย นี่ เดี๋ยวเรามาปิดรั้วไว้ก่อน เดี๋ยวไป ขนสัตว์ตัวสุดท้ายกัน เลี้ยวรถก่อนนะ ไปเลย นี่ถึงแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดให้เสือโคร่ง ขึ้นรถก่อนนะ ขอพร้อมไปอยู่ฟาร์มแล้ว ตูตูตู มาถึงแล้วนะคะเดี๋ยวขอเปิดประตู ฟาร์มไว้ก่อนเดี๋ยวเรามา เปิด กรงให้ พี่เสือโคร่งลงมากันเลยดีกว่ากระโดดลงมาทางนี้นะพี่เสือโคร่งตุ๊ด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 ลบหน่อยถอยหลัง เข้าไปเลย ปิดก่อนนะคะ ปิดประตูรั้วก่อน เสร็จแล้วนี่ไงทุกคนเสร็จแล้วขนย้ายสัตว์ที่ดุร้ายมาอยู่รวมกันแล้วโอเควันนี้เราลากันไปก่อนนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ